แรมโบ้เย้ยเดือดนโยบาย 10 ข้อเพื่อไทยช้าไปแล้วไม่ทันแล้วรัฐบาลนายกลุงตู่ทำแล้วพัฒนาแล้วและสำเร็จอีกด้วยภาษีประชาชนก็ไม่รั่วไหลและไม่โกงเหมือนรัฐบาลบางยุคที่รัฐมนตรีติดคุกแล้วหลายคนพร้อมย้อนเกล็ดโทนี่ก่อนรวยมาจากการคว้าอากาศมาเป็นเงินนั้นเดินห่อไหล่กุมเป้าเข้าไปขอสัมปทานรัฐจากใครนายเสกสกล อัตถาวงศ์หัวหน้าพรรคเทิดไทยกล่าวถึงนายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่ วูดซัมที่พาดพิงถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าผมรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงินผมเลยคิดว่าเงินมันมีทุกที่ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมดหลังพลเอกประยุทธ์ตั้งคำถามต่อนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่ประกาศนโยบายพรรคเพื่อไทย10 ข้อเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคเทิดไทยตอบโต้นายทักษิณกลับไปว่านางสาวแพทองธารออกมาเพ้อเจ้อขายฝันเรื่องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทและสำหรับผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเงินเดือน 25,000 บาทจะเห็นว่านางสาวแพทองธารเพ้อขายฝันและยังไม่ทันข้ามคืนนายทักษิณผู้เป็นพ่อก็กระโดดออกมาอวยลูกสาวและขยายความในสิ่งที่ลูกสาวตัวเองเพ้อฝันทันทีตนคิดว่าคงมีการเขียนสคริปต์จากดูไบส่งโพยมาถึงเมืองไทยเพื่องานนี้โดยเฉพาะผู้อ่านโพยก็มีหน้าที่อ่านไปจะทำได้หรือไม่ข้อเท็จจริงสภาพสังคมเป็นอย่างไรไม่รู้อ่านไปท่องไปตามสิ่งที่พ่อเขียนให้อ่านให้ท่องเป็นพอใช่หรือไม่หัวหน้าพรรคเทิดไทยได้กล่าวต่อว่าเรื่องที่นางสาวแพทองธารท่องจากสคริปต์ตามความคิดจากนายทักษิณนั้นตนอยากบอกว่าไม่ต่างจากการลอกการบ้านจากยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของนายกประยุทธ์ที่เอามายำเป็นนโยบายพรรคเพื่อไทย 10 ข้อและที่ผ่านมาเกือบ 8 ปีนายกประยุทธ์ได้ทำได้พัฒนาไปทุกด้านจนไทยขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเป็นประเทศเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงินเทคโนโลยีสื่อสารทันสมัยเบอร์ต้นๆของโลกไปแล้วและวันนี้ไทยเราเป็นประเทศน่าเข้ามาลงทุนน่าเข้ามาท่องเที่ยวและน่าจะเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ยามชรานางสาวแพทองธารเปิดหูเปิดตาดูความจริงด้วยอะไรเป็นอะไรไม่ใช่เอาแต่หลับหูหลับตาอ่านท่องสคริปต์จากพ่อเท่านั้นตนขอย้ำว่านโยบาย 10 ข้อของพรรคเพื่อไทยนั้นรัฐบาลนายกประยุทธ์ได้ทำได้พัฒนามาหมดแล้วและทำอย่างมีระบบประสบผลสำเร็จอีกด้วยที่สำคัญทำแล้วเงินทองซึ่งเป็นภาษีประชาชนไม่รั่วไหลแต่กลับคืนสู่ประชาชนในรูปแบบโครงการพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นต่างจากยุคก่อนแต่ละโครงการทุจริตคอร์รัปชันกันวินาศสันตโรรัฐมนตรีติดคุกกันหลายคนนี่ขนาดรัฐบาลนายกประยุทธ์ทำในสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 และสงครามรัสเซียยูเครนแต่ยังนำประเทศไทยพัฒนาไปได้มากขนาดนี้ตนเองไม่อยากจะคิดว่าถ้าไม่มีวิกฤตนี้ประเทศไทยจะไปไกลกว่านี้ขนาดไหนดังนั้นสิ่งที่นายทักษิณคุณหนูอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทยทำนั้นจะบอกว่าช้าไปแล้วสายไปเสียแล้วไม่ทันแล้วนายกประยุทธ์ลงมือทำไปแล้วเกือบทั้งนั้นช่วยติดตามผลงานของนายกประยุทธ์ด้วยอย่าอ่านแต่สคริปต์แล้วมาแสดงบทโชว์อายคนในบ้านในเมืองไปเปล่าๆนายเสกสกลกล่าวนายเสกสกลยังกล่าวถึงคำพูดของนายทักษิณอีกว่าผมรวยมาจากการคว้าอากาศมาเป็นเงินผมเลยคิดว่าเงินมันมีทุกที่ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมดด้วยว่าตนเองอยากตั้งคำถามสั้นๆว่าก่อนนายทักษิณจะรวยมาจากการคว้าอากาศมาเป็นเงินนั้นนายทักษิณเดินห่อไหล่กุมเป้าแทบจะหมอบคลานเข้าไปหาใคร จนได้สัมปทานจากรัฐใครก็รู้กันทั่วพูดอะไรจะว่าใครให้หากระจกมาส่องหน้าตัวเองก่อนจะได้คิดก่อนพูดไม่ต้องอายปากตัวเองนายเสกสกลกล่าวสืบจากข่าวรายงาน